เช้าวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมอยู่ที่คิวรถเมืองล้องซานแขวงไซสมบูรณ์นะครับ เมื่อคืนนอนที่ล้องซานครับ จะเดินทางเข้านครหลวงเวียงจันทร์นะครับ รถเที่ยว เจ็ดโมงครึ่งนะฮะ ยามเช้าๆนะครับ ตลาดนี้เงียบเหงานะ เพราะว่าไม่มีคนมาจับจ่ายใช้จับจ่ายนะครับ เขาจะเป็นตลาดเก่าข้างในโน่นนะครับ ตลาดใน อันนี้ตลาดนอกนะครับ โอ้เต็มคันเลยครับ แป๊บเดียวเต็มคันเลย เพิ่นจะออกก่อนแล้วนะครับเนี่ย คนเยอะมากครับ โดยสารเข้าเวียงนะครับ ผมโชคดีผมมาจองก่อน ได้เวลาเดินทางแล้วครับ เต็มแล้วครับ ออกก่อนเวลาด้วย <laughs> โอ้ นี่เนี่ยใครแบบกะจะมาตรงเวลาเป๊ะนี่ไม่ทันแล้วครับ เพราะรถมันเที่ยวเช้าไง
姐要怎么招呼好高，招呼好高哎，在那安东过，姐找了找光。
เที่ยวแรกนะครับ มันจะมันคนจะเยอะอย่างนี้แหละครับ แต่จริงๆมันก็จะมีรถจากทางอื่นมาอีกตอนสายๆนะครับ หลายเที่ยวอยู่นะครับ มาจากล่องแจ้ง มาจากอนุวงศ์ มาจาก
哪人家哦？
มาจากไหนอีกล่ะ
我把你们这干啥了？这么的我是这个。
ห้าหนึ่งหกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
你那要抬啥？你那
ไอ้น้องมงเต็มรถแล้วครับ เพราะว่าเมืองล่องซานนี่มีแต่ไอ้น้องมงนะครับ ถ้ารถมาจากล่องแจ้งมาจากอนุวงศ์ก็โน่นนะครับ เกือบเกือบเที่ยงนะครับเขาจะมาแวะมากินข้าวตรงนี้นะครับ ก็รถมีเยอะอยู่ครับล่องซานนะครับจากนี้ถึงท่าบกสี่สิบหลัก แม่นบ่ไอสี่สิบหลักบ่ไปฮอดท่าบกสี่สิบสองเนาะเออเออโอเคอยู่คอยแซงว่าคอยจื้อเติบอยู่คือล่องซานเป็นมันเป็นที่ลุ่มนะครับ อยู่ต่ำกว่าอนุวงศ์พอสมควรเลยนะครับ อากาศมันจึงร้อนนะครับ ค่อนข้างร้อนเมืองเวียงจันทร์เลยนะครับ แต่จะดีกว่าเวียงจันทร์หน่อยเดียวนะครับ แต่ขึ้นไปล่องแจ้งไปอนุวงศ์นี่อากาศดีมากๆนะครับ อากาศหนาวเลยล่ะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นเมืองที่ไม่ไกลจากเวียงจันทร์นะ คือบางทีมันก็มีเรื่องความสับสนอยู่นะครับ แต่ก่อนตรงนี้คือเมืองห่มนะครับ เมืองห่มนะครับ แต่ต่อมาครับ เปลี่ยนเป็นล้องซานแล้วตัวเมืองห่มก็ขยับไปอีกสามสิบกิโลนะครับ ก็จะข้ามภูเขาควายไปนี่แหละครับ ข้างหน้านี่คือภูเขาควายนะครับ เดินทางนะครับ ภูเขาควายในตำนานนะฮะ อันนี้น่าจะรถของภูเบี้ยไมนิ่งนะครับ ก็จะมีรถนำหน้าด้วยถ้าเป็นรถของภูเบี้ย สแกนเนียนะครับ ขึ้นคล้อยนะครับ ขึ้นภู <laughs> ทีนี้ก็เป็นช่วงทางหายแล้วครับ ไอ้โชเฟอร์เพิ่นก็จมอยู่ <laughs> มือได้มันสิมีทางดีแต่ว่า ก็ถ้าต้องการให้คนมาเที่ยวไซสมบูรณ์เยอะๆก็ต้องตรงจุดนี้ก็ต้องทำทางให้มันดีๆแล้วครับ ต้องปูยางได้แล้วนะครับ จริงก็แค่ประมาณสามสิบกิโลเองนะ ถ้าจะปูก็น่าจะปูได้แหละครับ ตอนนี้ต้นไม้เขียวไปหมดแล้วนะครับ ควันไม่มีแล้วนะครับ ควันไฟไม่มีแล้ว ฝนตกดีครับทางไซสมบูรณ์ <laughs> ทางในตำนาน <laughs> ก็ถ้าฝนไม่ตกมาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ สภาพ ขี้ฝุ่นไงง่องนะครับ <laughs> รถนี่มันต้องล่างเนาะไอ้เนาะ ล่างไปกันสุดท้ายก็คือเก่า <laughs> มนองโลกว่ารถไฟอะ
เออรถผู้ใดคือกัน
คือกันหมด
แห้งฝนตกเลยแห้งแล้ว
เอ้ย
ตกเลยแดงหมด
แดงหมดเลยแหละ มันเปื้อนไงครับ มัน กระเด็นเข้ามาใส่รถนะฮะแดงหมด มันเป็นเส้นที่รถบรรทุกผ่านเยอะนะครับ รถขน แร่จากภูเบี้ยยังไม่พอตอนนี้ก็ยังมีแร่เหล็ก จากทางล่องแจ้งนะครับ มันเลยผ่านเยอะ ถนนมันก็ ถ้าจะสร้างให้มันดีก็ต้องใช้งบประมาณเยอะนั่นแหละครับ ต้องเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก หนาสักสิบเซนอะไรเงี้ยสิบห้าเซนอะไรเงี้ยได้อยู่ เนี่ย นี่ก็มีรถทำทางนะ หรือว่าเขากำลังทำมาอยู่นะฮะเนี่ย ไม่เขากำลังเฮ็ดมาอยู่บ่ไอ้
เออกำลังเกตอยู่
กำลังเกตเนาะ แต่มีคนบอกให้ฟังว่าเขาสิเฮ็ดแล้วนะ มอมอนี่แหละ หรือว่าเอามาดนแล้ว
เราเนี่ยบ่ต้องเชื่อ
<laughs>
แต่คนเราเนี่ยจะบ่ต้องเชื่อนะแต่คนเราเนี่ยว่ามาได้ห้าสิบปีแล้ว
อืม
รถเราเนี่ยบ่เห็นนะตัวนี้จิปูยางนะ
อืม
รถเราเนี่ยบ่เห็น ให้เขา
<laughs> รถบรรทุกแซงกันนะครับ มองไม่เห็นทางเลย <laughs> มองไม่เห็นทางเลย โอ้ อันตรายแล้วเนี่ย ต้องต้อง ต้องให้มันไปก่อนนะไอ้ อันตราย โอ้ <laughs> นี่นะครับ ฝุ่นไงง่องแซงก็ไม่ได้ด้วยแบบนี้นะครับ อันตรายมองไม่เห็นทาง สี่สิบสองกิโลนะครับ จากล้องซานไปท่าบกนะครับ แต่มันก็มีบางช่วงที่เขา ปูยางนะครับ น่าจะปูตรงทางลงนะครับ ทางคอยเนี่ยนะครับ ปูไว้เพราะว่ามันดินเจือดดินอ่ะ ร่องรอยการเผานะครับ
อันนี้ผมว่าปูยางได้ปูหินได้อันนี้นะ
ฮะ
อันนี้ผมว่าปูยางได้ปูหินได้นี่นะ
ปูหินอ่าปูหินอ่าแมนแมนปูหิน
นี่นะ โอ้มียางหอดเสื้อนะนี่นะ
เอ่อ ก็มาถึงท่าบกแล้วนะครับ ก็ถือว่ารถวิ่งไวอยู่นะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เมืองหนองบกนี่ขึ้นกับแขวงบริคำไซนะครับ จะมีน้ำมางไหลผ่าน แล้วก็น้ำน้ำเลิกนะครับ ก็มาถึง สามแยกป่าไร่แล้วนะครับ เมืองหนองบก เลี้ยวซ้ายไป ปากสันเลี้ยวขวาไปนครหลวงนะครับ เวียงจันทร์เก้าสิบสองกิโล เขตเมืองท่าบกนะครับ